น้ำใจจากน้อง หมอก้องเผยบทสนทนาเบลล่า อยากซื้อชุดป้องกันให้คุณหมอ หมอก้อง สรวิชญ์ สุบุญครับโพสต์ไอจีส่วนตัวพร้อมข้อความว่าในภาวะที่ยากลำบากจะได้เห็นน้ำใจจากน้องคนนี้เสมอขอบคุณแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปสู้ โดยในบทสนทนานะครับระหว่างหมอก้องกับเบลล่าโดยเบลล่าพิมพ์ข้อความมาว่าหมอก้องอยากช่วยสั่งชุดป้องกันให้คุณหมออ่ะเขาสั่งกันที่ไหนล่ะคะ หมอก้องตอบว่าไม่รู้อ่ะแต่ได้ยินแค่นี้ก็น้ำตาไหลละ เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะ หรือเขารับเป็นเงินบริจาคสนใจไหม งานนี้ก็มีแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเธอกันเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ